ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาจะประกาศเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังเลยนะคะ
อืม
รายละเอียดอีกเป็นแบบอื่นเดี๋ยวไปติดตามได้ในช่วงของแรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังแต่ประชาชนยังสามารถรับวัคซีนได้ในสถานพยาบาลหรือจุดบริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจ้า สวัสดีจ้าต้องบอกว่าตอนนี้ตามเทศูนย์บริการสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคได้ยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะก็ได้ออกประกาศลดระดับโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะซึ่งรัฐบาลเนี่ยนะเขาก็ได้จัดเตรียมแนวทางบริหารจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องทางการเฝ้าระวังการรักษาโรครวมถึงแผนการบริหารจัดการวัคซีนไว้รองรับอย่างชัดเจนในส่วนของการให้วัคซีนป้องกันโรคเนี่ยนะก็ยังคงดำเนินไปตามเป้าหมายเดิมก็คือประชาชนที่มีอายุตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปสามารถเข้ารับบริการวัคซีนได้ตามสถานพยาบาลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งคนที่ว่ายังไม่เคยรับวัคซีนและก็คนที่ว่าต้องการเข็มกระตุ้นนะจ๊ะ สำหรับแผนการให้วัคซีนประชาชนในเดือนตุลาคมนี้ก็มีทั้งเพจเจ็ดล้านโดสประกอบด้วยเป้าหมายเซกลุ่มหนึ่งในนาผู้มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปที่ต้องการรับเข็มหนึ่งแล้วก็เข็มสองหรือว่าเข็มกระตุ้นจำนวนห้าล้านโดสสองในนาก็เป็นคนที่มีอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีที่ต้องการเข็มหนึ่งแล้วก็เข็มสองหรือว่าเข็มกระตุ้นจำนวนห้าแสนโดสสามเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่ต้องการเข็มหนึ่งหรือว่าเข็มสองหรือว่าเข็มกระตุ้นจำนวนของเพจหนึ่งล้านโดสและก็สุดท้ายนะเด็กที่ว่ามีอายุหกเดือนถึงสี่ปีที่ต้องการรับเข็มหนึ่งจำนวนห้าแสนโดสผู้ได้เข้าเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงและก็ต้องการภูมิคุ้มกันสำเร็จโรครั่วแลบนี่นะจำนวนเพเซเบิร์นโดสจ้าซึ่งวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีแดงเข้มเนี่ยนะสำหรับเด็กอายุหกเดือนถึงสี่ปีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะเขาก็ได้รับมอบจากผู้ผลิตประมาณกลางเดือนตุลาคมนี้แหละจ้าจากนั้นเขาบอกว่าจะกระจายผ่านระบบสถานพยาบาลที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือว่ากรุงเทพมหานครเขากำหนดนี่แหละนะแล้วก็มีการประสานความร่วมมือกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะบริการฉีดวัคซีนให้กับศูนย์เด็กเล็กโดยดำเนินการภายใต้การกำกับของแพทย์นะจ๊ะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะใครมีบุตรหลานที่อายุหกเดือนถึงสี่ปีเดี๋ยวจะมีวัคซีนมาแน่นอนจ้าบ๊ายบาย